เมียเมียมาเนี่ยย่านแบบว่าย่านไปเลยแหล้ว
ยันเมียไปปะยันเมียปะ
อ่า
บ่โอ
ถ้าถ้าป้าก็ถ้าได้ผู้ใหม่ก็ให้ดีกว่าก็คอยก็ยังไข่นะ
้ ฟังแม่พ้น แม่นความแล้วเนาะ เออ บ่ปะดอก เอาคันคันว่าอันนี้ก็เว้าลองเว้าหยอกเพิ่นเนาะคันเมียไปปะอยู่ได้บ่เฮือนนี่กับลูก
อยู่ได้ ก็เฮ็ดหน้านี่แหละอยู่ได้
อืม ก็สิอยู่นี้คันเมียไปปะเลยก็
เลย เลย
โอ้เอาไปรัดเมีย
ไปไปเช้า
ไปรัดอยู่ไสน่ะ
นี่แหละมาเช้าก็มาเทื่อว่าป้าคือใจว่าย่างป้าย่างบ่ใจมาเราย่างบ่
ทารถเพื่อเอามาแล้วเพื่อ
เออ
โอ
เพิ่นสิเปิดประ
้
เอาซื้อนอนนั่งอยู่บัดนี้นั่งอยู่ตู้เฮ็ดนำกันหยังกัน
ตูเพราะว่าเพิ่นตื่นแต่นอนก็หกโมงมาสิ
อืม
นำกันห้องหนักของเบาก็สิ
ช่วยกัน
ก็ช่วยกันมันนี่
อืม
ถ้าถ้าหนักก็สิเองนะเบาก็ให้เจ้าจังนี้มันนี่
เออช่วยกัน กราบสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาเนาะเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยสาวบุญมาหาทางท้องใส อ่าว่าทาง เยี่ยมยามทางครอบครัวท้องใสหรือว่าน้ำฝนนั่นแหละเนาะ อ่าว่ามื้อนี้ก็แวะมาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมาวันนี้น้ำฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยโห กวาดเทือนเจือดเจือดเลยท้องใสคือสิดีใจแล้วเมื่อวานนี้ ให้เด้พี่น้องเอ้ยคิดฮอดเมีย โอ้ มาเฮือนทำความสะอาดเฮือนแล้วเพิ่นเพิ่นไปจากเฮือนเดือนหนึ่งล่ะ อืม ป้าแม่นไผมาอยู่นี่บาดนี้เจ้าคนใหม่บ่นี่ สบายดี เออ คือคือได้บาดนี้บัดมาบัดนี้ อืมไป ไปดนปานใด
ได้ได้เดือนหนึ่งกับสาม
โอ้ โอ้ได้เดือนหนึ่งก็สามมื้อ ไว้สบายดีป้าลุงมาลูก
สบายดี
เฮ็ดหยังบาดนี้สิล้างเฮือน โอ้เอาเอาเรียกช่างล่างเรียกช่างล่างมาแล้วก็มาคุยกันก่อนใส่ทองใสเด้
บ่สงสัยอยู่หลังบ้าน
โอ้มาแล้วทำความสะอาดเฮือนแม่บ่อยู่บ่ได้เฮ็ดบ่ซะอีหล่ะ ฮะ แม่บ่อยู่ก็เฮ็ดแล้วเฮ้ย อ้าวดีแล้วมาแหละเนาะมามาแต่โดนมาเช้านี้บ่คือวานนี้
มาเมื่อเช้านี้
โอ้มามื้อเช้านี้มาฮอดแต่เช้าอีหลี
มาหอดแล้วก็พอดีทองทองใส่ออกไปหาเอาอยู่
สองใส ผู้สาวมาใช้อันนี้ สบายดีป้ามีดกันป้ามีดนะพี่ ไปเนี่ยไปผู้ ป้ามีดไปก่อนเฮ็ดหยังอะนะ เปิดฮะ
บ่เบี้ยวเครือ
ปลูกเบี้ยมะเขือตอนแรงแต่ว่าจังปลูก
ให้มันทีกัน
อื
นี่เราหนามพ้นมันก็บ่ได้
มไปพูไปอยู่พูโอ้ยเมียมาเฮ็ดปลูกเบี้ยมะเขือตอนแรกยังปลูกแต่ว่ามาพี่มาพี่เมียมาอะไรมาเอานั่งดูอืมล้างมือได้โอ้มามื้อเช้านี่ไปเดือนปลายน้องเอ้ยน้ำฝนเดือนหนึงก็สามมื้อว่าซั่นเนาะ
มื้อที่สี่มื้อนี้ก็พอดีมา
มื้อที่สี่มื้อนี้โอ้เอาดีแล้วเอ้ยมาแล้วก็ดีแล้วสงสัยยังกินฮอดอยู่ให้อยู่วานนี่กะตาคุยาวๆกระบะเราเอานั่งลงนั่งลง
โดย
เนยสบายดีเด้อวันนี้เด้อ
เนี่ยเอาสบายดีอืมเอาเอาเป็นจังไดเห็นเมียมาแล้ววันนี้ดีใจบ่วันนี้
ดีใจ
ดีใจป้าเบิ่งมา
อยากจะไปเลย
<laughs> ยันเมียไปเลยป้า
เลยก็สงสารลูกกันแล้ว
<laughs> ยันเมียไปเลยเออเมียมาดีดีใจว่าซั่นซะบัดนี้ดีใจแฮงบ่
โดยก็ดีใจก็เมียมาดีแล้วถ้าเมียเมียมาเนี่ยยันว่ายันไปเลยแหล้ว
หืม ยันเมียไปปะยันเมียปะบ่โอ
ถ้าถ้าป้าก็ถ้าได้ผู้ใหม่ก็ให้ดีก็ก็คอยก็ยังไข่นะ
้ ฟังแม่พ้นแม่นความแล้วเนาะเออบ่ปะดอกเอาคันคันว่าอันนี้ก็เว้าลองเว้าหยอกเพิ่นเนาะคันเมียไปปะอยู่ได้บ่เฮือนนี่กับลูก
อยู่ได้ก็เฮ็ดหน้านี่แหละอยู่ได้
อืม ก็สิอยู่นี้คันเมียไปปะเลยก็
โดย โดย
โอ้เอาเอาบ่ไปดอกมาแหละอืมคิดฮอดแฮงบ่มาเช้านี้บ่
โดย
นั่งเบะไห้คือก้าแท้ตอนน่ะไห้ได้พุ่นเอ้ยน้ำตาย้อยยาวยาวได้ตาลิตนนี่ดีได้อืมเอาดีแล้ว
ลูกก็คิดแล้วผู้เดียวลูกคิดที่น้อยคือคิดผู้เดียวที่ก็บ่ที่ก็นอนแล้วบ่ก็คิดนะ
คิดกันเมียบ่มา
คิดไม่มาคิดเห็นลูกบ่แน่นึง
อืม เออ
ลูกแต่
สิชวนไปตัดผมนี่จักหน่อยนี่
อืมไปตัดวานนี้แม่ว่าสิพาตัดแล้วร้านบ่เปิดพาไปตัดอืมพา
โดย
ชุดนี้ก็ดีงามอยู่หล่ออยู่มันสิตัดผม
บ่ตัดโลดอืม
หาตัดแล้วก็
เปลี่ยนโฉมใหม่แล้วเมียมาเลยเนาะ
บ่ได้อยู่เดือนหนึ่งนี่หน้าตา
เป็นจั่งใด
เป็นโกนแหละ
หน้าตาโกน
เอาให้เวียกหนักเนาะผู้เดียวเฮ็ด
อืม
โอ้ยบ่เจอยาบ่มีแล้วหัวก็แบกมัน
<laughs>
ตอนนี้เฮ็ดแล้วหัวนี่มันได้เฮ็ดแล้วหัวจะทางแน่ก็มันเหนื่อยมันก็เลยืว่า
อ มอือๆๆๆ
โทรมาเฮ็ดนำกันแล้วบัดนี้
พักผ่อนมื้อนี้
อืม
มื้ออื่นสิพาไปลุยป่าดอกกระเจียวพู้น
อืมเห็ดออกฝนเอ้ยหน่อไม้หน่อตอกเดี๋ยวนี้
ดอกกระเจียวโอ้ย ดอกกระเจียวนี่ต้องเฮ็ดเอาสวนก่อนดอกกระเจียวนี่ไปหาผู้เดียวก็ได้ดอกกระเจียวหลาย
โดย <laughs> แป๊บเดียว
หลายดอกกระเจียวนี่
ไปหาเดี๋ยวนี้เห็ดก็อังออกไปหาเห็ดมากินก่อน
ก็ได้ มื้อนี้ก็ได้ก็เฮ็ดผึ่ง
มื้อนี้ได้หลายบ่
เฮ็ดผึ่งน้อยดึงเนาะกำลังออก
โอ
เฮ็ดผึ่ง้แต่ไม่เท่า
เจ้าไปจอบโลดบ่อนเก่าน่ะ
แต่ไม่เท่าเฮ็ดจังได๋ไม่ผึ่งกันมันให้ไม่เท่า
แม่เฒ่าจ้ำแจ่วนี่นี่เราเห็นอยู่บ่เห็ดน่ะใช้เห็ดน่ะ
ฮะ
เจ้าเอาไว้ไส
เอ้าเอาให้แล้วไม่เท่าอยู่เนาะ
ยันเราเอาเมียนยันบ่ยันเราเอาเมียนว่าสิ
เราบ่เห็นจัก ไปเอามาเบิ่งดูหะ
เฮ็ดผึ่ง
ไปเบิ่งดูไปถามเบิ่งดูยันเราเอาเมียนใช้
ไปถามแล้วดูหรือว่าเราล้างน้ำหม้อไปจักไปเบิ่งดูเห็นเราถือหม้อ
เดี๋ยวนี้ไปไปขายแล้วจ้ะ
โอ้ขายยาแล้วบ่ยา อ๋อ อืมๆเอาไวๆไวๆ อืม ต้องใส่ไปเอาเห็ดมาเบิ่งเอาคันว่ามามานี่มามาเฮ็ดนาบ่บัดนี้หรือว่าแนวใด
โดยก็ว่า <coughs> ว่าสิมาเฮ็ดนา ตอนแรกก็เว้ากับทองใสอยู่ว่า
อืม
ไปถ้าฮอดยามเฮ็ดเวียกแล้วสิมาว่าซี้
มันจะสั่งมันไปแกล้งเราอีกอ่ะ
อืมอืม
แต่ลูกไม่ได้กินลูกมากินหมด
อืมชมบ่ดี
เอาแต่บ่เมียนี่ก็เลย
อืม ดีใจเมียสิมา
มากินไปเลยมากิน
อืมเช้านี้คืนนี้ว่านอนบ่หลับจักเมียบ่มาคืนนี่เมียหาก็มาตอนเช้าบ่
ขนาดเกิดเนี่ยนะ
เออ ไปเช้านี้ไปลัดบ่ไปลัดเมีย
หกโมง
ไปไปเช้า
ไปลัดอยู่ไสน่ะ
เดินนั่นแหละว่าเช้าก็มาเถื่อว่าป้าคือใจว่าย่างป้าย่างบ่ใจมาเราย่างบ่
ทารถเพื่อเอามาแล้วเพื่อเพิ่นสิเปิด
เออ
เออ
เอาซื้อนอนนั่งอยู่ปนี้นั่งอยู่ตู้ผู้เดียวอยู่ตู้ผู้เดียวเขาสิว่าบ่เถื่อก็เป็นก็เพิ่นมันนั่งแบบนี้มันนั่งหยังก็
ประตูเพราะว่าเพิ่นตื่นแต่นอนก็หกโมงว่าซี้
อืม เคยไปลัดเมียติ ดีใจแรงบ่เมียมานี่
ก็ดีใจ
อืมเอามาแล้วก็ดีแล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบาดนี้ อืมผัวก็คิดฮอดเดี๋ยวไปปะกันบัดนี้คันไปทางใดมาทางใดก็ไปนำกันคันหาเงินหาคำก็ได้
โด ชวนไปได้ทางโอ้ยก็บ่ไปนะว่ะ
เอาไปก็ ก็บอกว่าไปก็ทางหูสวนได้ท่านนี้วันนี้ว่าเออเนาะ
อืม บัด คาใจเนาะก็คือเราเคยอยู่เคยเซาแหละเพราะว่าครอบครัวเราก็
เออ ได้ ไปปุ๊บก็
ลูกก็ยังน้อย
ทางหูหูสวนก็ตึ๊บหมดแล้วนะมันขึ้นตอนนั้นนะ
บ่เอ่ยปากเองนะจะไปเด้อจะไปแล้วจะโอนเงินมาให้ข้อยเด้อว่าซี้
อืมเพิ่นบ
ข้อย
คิดว่า
อกเมีย
ก็ไปแล้ว
อ๋อคิดว่าสิไปว่าอยู่ผู้เดียวคือว่าสิมันสิก็สิดีแน่เนาะ
เอออยู่ผู้เดียวมันสิลองเบิ่ง
เกิด
ลองให้เมียไปบ่
โอ้ย
บัดไปแล้วคิดฮอดบัดนี้
ไปแล้วมา
เออบัดนี้คันเมียสิไปสิให้ไปอีกบ่บัดนี้
ก็ไม่ไปแล้วถ้าไปแบบ
ฮะ บ่ให้ไป
ถ้าแบบนี้ไม่ไปแล้วบัดนี้
ลาบบ่บัดนี้
เออไม่ไปแล้วบัดนี้
เออ <laughs>
ไอ้น้ำกายยังกาย
อืม
น้ำกันห้องนักของเบ้าก็สิ
ช่วยกัน
ก็เชื่อกันมันนี่
อืม
ถ้าถ้านักก็สิเองนะเบ้าก็ให้เจ้าอย่างนี้มันนี่
เออช่วยกัน เมียมาแล้วก็ดีแล้วบัดนี้เอาสิได้หายคิดฮอดคิดถึงแล้วว่ะนอนท่าเมียตั้งแต่วันที่สิบแปดจนฮอดวันที่ยี่สิบสองป๊าบ่ให้ท้องชัยสิตายเดะได คิดฮอดไห้วานนี่โอ๊ยพาไปกินเพอผู้จั่งเซาไห้ คิดฮอดเมีย
อยากกินเพอบ่จัก
ให้คิดฮอดเมียยั่วพาไปกินเพอผู้ว่าเดี๋ยวเมียมื้ออื่นเมียก็มาดอกว่ะ อายเด้เว้าเพิ่นไห้คิดฮอดเมียวานนี้ <laughs>
โอ้ยดูแต่คิดนะตอนนั้น
<chuckles>
มันมามาคิดแต่ตอนเช้า
โอ้ มาคิดตอนเช้าอีก โอ้ เพราะว่ากลางคืนเมียบ่มา แล้วมาคิดตอนเช้า
มันจะสิมาหรือบ่ว่าจะกันเช้านี้
บ่แล้วมาส่งหยังหั้น ไผพ่อเฒ่า
อิหยังอะน่ะ
ไม่ว่าซื้อเขาน่ะ
ไผน่ะ
พ่อเฒ่าเออไม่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 เฒ่าซื้อเขาเด้
โอ
อืม
ซื้อเขา
้ โอ้ แม่เฒ่าซื้อข้าว
ซื้อเขา
เขา เลาฝากเขาซื้อข้าว
เออซื้อเขา
อือ ๆ ๆ
มาตั้งเนินมัน
อ้าว บัดนี้ก็ได้มาก็ดีแล้วแหละ พากันมาหว่านกล้าซะบัดนี้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา คันว่าเฮ็ดแล้วคันบ่มีทางไปก็เมือไถขุดช่วยแม่ แม่สิจ้างดอก
โดย
เออ คันบ่ติว่ามันไกลก็พากันขี่รถเมือตอนเช้าแล้วตอนแลงก็มา เออ ไถช่วยแล้วแล้วสิให้ อืม ไปบ่ รถก็รถข้อยเอง ไปบ่
อันนี้ต้องถามผู้ไทยพู้นแหล้วนะ
อืมไถเป็นบ่
ก็
บ่ได้ไถคันนาล่ะว่า <chuckles>
แม่นไทยก็เป็นอยู่
เออ อ่า พอได้เงินได้แม่สิให้เงินใช้ คันไป คันบ่ไปก็บ่เป็นหยัง
แล้วก็เบิ่งเอาสวนนี่จะปลูกสวนแล้วก่อนนะตอนนี้ก็
ปลูก ปลูกได้หลายปานใดแล้วปลูก
เอาก็เฮ็ดหัวก็ไทยแล้วดอกว่าเฮ็ดหัวทางทางหน้าทางทางรถทางรถนะ
อื ม
แต่ทางนั้นทางหลังอ่ะสิทึบไปเลยมัน
หาก็ฝังแต่หลักบ่หรือว่าแนวใดเจ้า
ง่าย ทางลักต่อทางลักต่อหัวมันนำแหละผู้เดียวเนาะทางนำได้ใกล้เติกะหัวแห่มันนำเลยเพิ่นแล้วของกันเลยมาเลยฮะ
อืม อืม อืม
ไอ้แบบมันแล้วของกันเลยอ่ะมันสิแบกหัวมาสิใกล้แน่มา มาแล้วหัวมันก็เอาเลือดสีเลือดก็ไม่แดงนี่นะเนี่ย
อา
มันจังได้ทน
เห็นเมียมาดีใจเด้ติ โอ้ย แล่นกอดแล้วบ่ฝนเช้านี่
แต่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้อันนั้น
โอ้ต้นต้นทางก็บ่กล้า
เอามากอดอยู่ไสซะ
ก็ธรรมดาแน่เนาะก็ธรรมดาแน่เนาะสิว่าสิสิก่อกันนี่เนาะ
เอ๊ะ เพิ่นคือสิดีใจแล้วบัดนี้เนาะ
แล้วก็
อืม ดีใจแล้วบัดนี้อย่าเผลอเด้อบัดนี้เมียไปอีกบัดนี้
ไปแล้วก็บัดนี้สิเกิด
ไปแล้ว
ไปแล้วนี่บ่นำแล้วบัดนี้
ไปแล้วบ่นำบ่บัดนี้
เหนื่อยแล้วบัดนี้
เออ เมื่อยแล้วนะ
เจอไปเดี๋ยวไปแล้วก็จะนำไปก็สิไปก็อีกก็
<chuckles> เอ้ย เอาดีแล้วมาแล้วคันอยากไปก็เข้าขึ้นเล้าขึ้นเงีย ก็เฮ็ดซอกเฮ็ดแนวเฮ็ดแนวหาเอา
เถือว่าจะสิไปก็เห็นยังมันแหลกก่อนตัวนี้ก่อนจังไปล่ะ
ไปเฮ็ดโรงงานปูนนี่ก็ได้รถก็มีแหละ คันอยากไปเฮ็ด
ได้
ได้
คันว่า
ก็ได้
งานพูดแต่ว่า
ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้
เออ
แบบถ้าบ่อยากเข้าในก็แบบไปส่งนำเพิ่นได้มื้อ
ไปส่ง
แม่น
ละห้าสิบหกสิบจั่งซี้ก็
นะ
อืม
มื้อใดเราเมื่อยเราก็หยุด
ดีแล้วจึงเจ้ามีงานใกล้
ลูกก็สิเข้าก็สิเข้ากับทีมทางบ้านน้องย่านนะแต่ทีมอื่นก็บ่อยากบ่อยากเข้ามันได้มันหนักทีมอื่นน่ะแบบว่าเขาเฮ็ดบ่บ่เสมอกัน
อืม อืม เออแนวใดถึงเทื่อเจ้าไปได้เดือนเท่าใดก็พอได้มาได้เด้ ครอบครัวเมียก็ได้อยู่นำลูกนำเต้าบัดนี้
เดี๋ยวนี้มันก็เดือนเดือน
อืม
เจ้าก็
หนึ่ง
เจ้าก็เฮ็ดเวียก
เดือนละสาม บิ๊กบิ๊กหนึ่งสามแสนเนี่ยมันมัน
เฮ็ด เฮ็ดงานเฮ็ดหยังส่วนข้อยก็
เอ
ฝนตกเด้เดี๋ยวนี้
เฮ็ด
อ เออๆ
หานั้นหานี้ขาย
ๆ
เจ้าก็เฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้จั่งซี้
อืมพากันเฮ็ดนี่เจ้าเบิ่งดูที่เจ้านี่ เจ้าหาหยังมาเสียบใส่หัวจิงไคมาให้มันสุดนี่
คันนี้บ่ยากนะเดี๋ยวนี้จะให้มันแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เมียเนี่ยช่วยเมียแล้วเนี่ยทางพุ่นสวนนั่นสิมันสิมันแล้วมันพุ่น
อืมไปปลูกมัน
ถ้าปลูกมันนั่น ถ้าถ้าปลูกได้เบิดสวน
กันไปปลูกเด้อผลเด้อบัดนี้ไปปลูกเผือกปลูกมันซะโอ้ทางของป้าสิปลูกของป้าน
โดย
เราบ่เฮ็ดปีนี้นะ
ำโอ้หากบ่คักแนวนึงเนาะมันปลูกโลดหัวมันบ่อยากคักเนาะ บ่คือเฮาขุดคู
แม่น
เนี่ยของป่ามีมีมีคู่เก่า
โดย
โอ
มีครูเก่าที่ว่าเพิ่
้
คู่เก่า
นไถปีกายนี้
โอ้พากันไปปลูกบ่อนป้าอื
มันป่าแน่กะปลูกแล้วมันป่ากะ
มอืมๆ เอาพากันไปปลูกซอยกันเด้อบัดนี้พากันแนวใดมันคันเฮาหามัน
มัน
แต่กี้แฮ่งกะเต็กแหละซุมเจ้าบ่ได้สั่งเฮือนก็ขัดขานยังว่าหาขุดจิดอหัวยองเป็นเดือนก็บ่ได้เห็นแว่น
ตอนนี้หัวเนี่ย
เออ
เฮ็ดตรงเลยเดี๋ยวนี้เมีย บอกเฉพาะนั่น เฮ็ดตรงเลยหนทางเลยเนี่ย
อืม
หัวนี่บ่คดบ่คือแต่เก่าเลยข้อยเฮ็ดใหม่เดี๋ยวนี้หัวน่ะ
อืม
ขุดใหม่เฮ็ดใหม่เบิดเดี๋ยวนี้
อืม
พอยังจะมันจังสะตัวเดียวเฮ็ดใหม่เลย
อืม
บ่ว่าสิตรงเลยตามทาง
โอ้ป้าเพิ่นป้าเพิ่นบ่ปลูกบัดนี้เลาปลูกอยู่พู้นบัดนี้เลาบ่ปลูกแล้วสิปลูกของเลา
โดย โดย
อ๋อคู
เราให้ปลูก
ขุดคูเก่าเอาคูเก่ามัน
โดย
แบบเพิ่นไถได้แต่
อืม
เป็นไทยเลย
ก่อนหั้นเพิ่น
โอ
แต่ก่อน
ไถเฮ็ดเป็นคูเป็นคูแล้วบัด้นี้ตอนเพิ่นก่นหั้นเพิ่นบ่ได้ อันนั้นมันก็ยังเป็นคูอยู่
เนี่ย
ก็
อ๋ออ้าว
คนเขา
ปลูกได้
บัดปลูกมันสิบ่แน่นบ่ซะคูเก่าหั้น
กับบ่แน่นเป็นดินเอาดินทรายนี่
โอ้เราก็สีแปลงๆก่อนจั่งปลูกเนาะ
เนาะก็
โดย
อืมเอา
สิแป้งก็สิเร็วกว่าก่อนแล้วขุดวันนี้
เอามื้ออื่นจั่งพากันไปเฮ็ดแนวใดมันสิได้สิกุ้มครอบกุ้มครัวใครกว่าสิไปปะลูกปะเต้าพู้นเด้ย
โดย อืม แต่ ที่ที่ตอนตอนแรกเนี่ยที่ว่าสิชวนเมียไป
โดย
ตักตะกะก่อนตอนที่เฮ็ดเอาขวดตะกะก่อนออมตะกะ
อืมหว่านหว่านเบิดสองแล้วกะ
พอยังรัก เฮ็ดตาเดียวเลยเขาแล้วบัดนี้มันเฮ็ดตาทีเอา
อืม คือคือบ่หว่านเอาโลดแม่น่ะสิหยอดเอาได้ข้าวนะแม่สิหว่านเอาบ่ได้ดำ ผู้ลางคนเขาหว่านเขาก็ได้แต่เราบ่หว่านถี่ เราหว่านห่างเอา
เมียก็อยาก อยากดำแหน่ที่ลองลองเบิ่งดำนะ
อยากดำ อืมอยากดำก็ดำอืม
เพราะว่าอย่างเนี่ย ดินดินมันยังบ่เสมอกันได้ ดินแบบทางทางนี้บ่สูงบทางนี้ก็ต่ำ
อืม อ้าว
แต่มันต่ำสูงนี่นะ
บ่เนี่ยมันสูงบัดนี้ล้อก็มีมันสูงแรงบ่
ก็
แบบมันเนินๆแบบค่อยๆไปแบบ
สูงก็ นู่นน่ะ นี่ลูกก็ขุดน้ำเนี่ยให้หนึ่ง
จกนำอืมจกขึ้นคันนาพู้
น้ำ มันก็สิเฮ็ดอยู่ดอกนี่ก็ ยัง
สามสี่มื้อเฮ็ดหยังบ่ได้ว่าคิดฮอดเมียแรง ย้านเมียบ่มา
ขนาดยังหัวก็ยังได้ไปเรื่อยๆนั่นก็
บ่เจ้าเมียมาสิก็จักว่าย้านเมียไปอยู่จักคิดระแวงอยู่จักนี่
ขนาด เมีย ยังได้ยังได้ไปขาดหน้าลูก
<laughs>
มันก็ว่า ไม่ไปขาดหน้าแม่ขาดหน้าปุ๊บเอ้า นี่นี่น้ำมันไปขาดหน้าก็ไป แต่ก็ให้น้ำมันให้เงินสี่พันซื้อน้ำมันซื้อยาสูบก็ซื้อยาสูบเดี๋ยวนี้ยาสูบก็ซองเก้าพันขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ก็ก็แพงนะ
อืม มันแพงก็เบาๆลงอืม
ถ้ายายาเผ็ดเออจะสูบยาเผ็ดนั่น
ได้จักมื้อซองหนึ่งน่ะ
บางที่ก็สูบก็
มื้อเดียว
มื้อเดียว
ยอมเอานี่เคยสูบมื้อละซองแล้วให้มันได้สองมื้อบัดนี้
ก็ นี่ก็ยามแบบว่าบางทีก็บ่สูบก็ยามเหนื่อยเนี่ยก็บ่ได้สูบเนี่ยเป็นยังไงเหนื่อยก็บ่ได้สูบเฮิงจนว่า
อืม ก็ดีแล้วคันมันออกได้ออกแฮ่งดีอืมบ่อยากออกก็เบาๆลง
มันอยากออกก็ออกบ่ได้
อืมเบาๆลง
ที่ได้แบบ ถ้าบ่ได้สูบยานี่แบบกินข้าวก็บ่อิ่มอีก
โอ้ก็บ่ติก็บ่ติดอกตัวนี้คะแนนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอืมสูบยาผู้ชายมันก็สูบเกือบทุกคนสูบยานี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาดอกแต่ว่าถ้าสูบหลายก็ลดผ่อนลงมาก็ดีคือกัน
ถึงว่ากินข้าวแล้วก็บ่บ่สูบยานี่ก็บ่อิ่มเลยข้าวนี่ก็เออบ่อิ่มแล้วต้อง
คือบ่ได้กินน้ำนี่บ่
โดย
เออ
คือว่าสูบกินข้าวแล้วปึ๊บต้องมีกินน้ำแล้วก็สูบยาซะ
มาสูบยาบัดนี้อืมอะจักสิว่าจั่งใดแม่ก็ได้มาเห็นซุมเจ้ามาแล้วก็อืมดีแล้วได้มาอยู่เรือนอยู่ซานลูกเต้ามันจั่งบ่เศร้าบ่หมองอยู่ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าโลดอีต้นเขาเด็กน้อยก็ได้อืมพากันนี่หญ้าก็แก่ออกไปไปไว้เถียงนาพู้นเอาไว้เรือนมันก็รก
ตอนนี้ก็เถียงนาก็อยาก
อืม
รอว่าจะตะปูอีก
อืมเด้เมียมาแล้วพากัน
สิชวนเมีย
เอา
เออ
ไปซ้อม
ไปซื้อ
ไปซื้อซื้อกระ
บัดนี้
อืมไปซื้อตะปูมา
ปู ปูสิบดอกกระปูแปดแค่นั้นนะ
อืม พากันไปเฮ็ดไปแปลงมื้อนี้เมียทำความสะอาดก่อนเดี๋ยว
บ่ยังอ่ะบ่ย้านย้านมันนั่นดอกยามลมมาแฮงยามพามันพามันพึ่งไปนั่นแหละ
อืม อืม ไคดอกซุมเจ้าน่ะนาใกล้เฮาคือนาแม่นี่ไกลเดะนี่นาเจ้าใกล้ย่างไปย่างมาอืม
โดย
อันนี้นาแม่เดะไกลคือหยังนี่ส่ำนี่ไปพู้นไปดงเห็นพู้น
โอ้
นาแม่น่ะ
ใกล้กันนานเนาะ
เอาไกล
นั่นนี่
อันนี้เจ้าดีน่ะคันบ่คาดอนก็เดียวเห็นนี่น่ะภาคดอนนี่ล่ะว่ะ
เห็น แม่น
ฮะ
วิดดอนนี่ถ้าว่า
นี่ดอน
บ่มีต้นไม้ใหญ่นี่
อืม
ฮะต้นไม้บกก็
เห็นเห็น
อืม
แม่นแหละ
ห่านอันนี้ล่ะว่ะ
ต้นไม้บกสูงๆโดย
โดยซึ่งดำนั่นน่ะ
ห่าน มันบ่ได้ไกลไกลย่างไปใกล้ๆนาข้อยว้ายเจ้าคันย่างนี่ตั้งชั่วโมงใช่นี่ชั่วโมงหนึ่ง
ถ้าว่าถ้า
อืม
ถ้าหน้าโคกแบบคือหูผู้เฒ่าน่ะก็ใกล้กันนั่นก็ทำหมดแล้ว
อืม นั่นแหล้ว
ทำทำให้
พู้นแหล้วนาข้อยช่ำไปนาพ่อเฒ่าเจ้าพู้นแหละ
เออ
กลัวอีกกลัวอีกนาพ่อเฒ่าเจ้ายังว่ามันทางสำบายนาข้อยน่ะ
โดย
ยังมี
มีเพื่อสิฮอดนาห้วยอีก
ยังกลัวนะเพราะเขาท่านเขาย่างหอดป้าย่าง
เอ้าย่างฮอดแล้วแต่กี้ซุข้อยก็ย่างคือกันชั่วโมงหนึ่งยังว่า
ย่างตามตามตามป่านู่นนะแต่ก่อน
อืม
ให้ให้ทางมันไปแถวย่าง
อืมได้หยังมาต้อนผัวมื้อนี้ฝน
บ่ได้ซื้อหยังเลย เพราะว่ามาแม่นเพิ่นเปิดประตูเรือนให้ก็ออกมาแล้วก็ลัดรถเลยขึ้นมาเลย
บ่ได้ซื้อหยังเลย อืม เออ อืม ผัวบ่บ่ได้หยังก็อย่าดอกที่ทองใสคะแนนมาติ
โดย
เออผัวบ่ได้ต้องการหยังอยากให้เมียมาคิดฮอดแฮงใจขาดแล้วว่านี่โอ้ยว่ะ หายใจจนผืดแล้วว่ะกินเพอจนเหลือแต่น้ำ <laughs> กินบ่ลงชดน้ำบ่ลงแล้วว่ะ คิดฮอดหลายแล้วว่ะ อืม
กินน้ำไม่ได้ มันมันอะไร
<laughs>
มัน เดี๋ยวมัน ผม
มันชม
ดูใส่น้ำมันร้ายเกิน
โอ้ยเนาะเฉพาะจากยามนั้นคือเก่า โอ้ยบ่ซีมเว้ยเนาะเปงๆอย่างเดียว
ว่าตอนน้ำน้ำส้มมันลงไปเป็นลายมันเดียวลายๆแบบนี้คือเท่านั้นเนี่ยแบบนี้เนี่ยแน่ๆมันผสมกันนะกะ
เออ โอ้ยทองใสเนาะ อ้าวอยู่นำกันได้บัดนี้อย่าไปปะกันเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เออเฮือนชานก็มีคักมีอยู่มีเซาแล้วมันไปแล้วเฮือนชานเฮาหม่นหมองคันอยากหาก็หานำบ่ใกล้แหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็มีเฮ็ดอยู่ดอกคันนี้เฮาอย่าเอียงงานอันใดเป็นเงินน่ะเอาโลดเฮ็ดโลดได้เบิดคนเฮาถ้าว่างานหยังก็ติจั่งซั้นซี้แม่นบ่มีเงิน
โดย
อืมคือทองใสก็แล้วเวียกแล้วงานก็มันมีก็ไปหาเฮ็ด น้ำฝนก็หาปลูก เดินเจ้ากว้างคือก็บอกแหละปลูกหมากพริกหมากพาย อืมปลูกหมากถั่วช่วงนี้นี่
เอามาเอาหมูหมูลงในวันนี้แท้เลยเนาะ
อันนี้ปลูกแม่ อืมปลูกโลดหมากถั่วหมากแตงนี่กินบัดนี้ยามดำนาบ่พอนำนาแล้วยังปลูกแม่บ่ได้ไปใกล้แล้วแล้วก็ปลูกของเราแม่หาไปจอบมื้อน่ะ แล้วก็ขุดปลูกหมากถั่วหมากแตงลาวพู้นแหล้วบัดหว่านข้าวสิออกไปหว่านนำ
นี่น่าก็ เป็นเตียงแน่เตียงปลูกเตียงแน่แน่หนัก
ใช้ข้อยบอกว่าให้ถางให้แล้วปลูกข้อยสิไว้มากินน่ะได้จัก
เอานี่ปลูกผมมันเลย
เอออืมคันมันเป็นหมาก
ปลูกผมมันเลยก็
ต้อง
แล้วบ่
มันเป็น
ต้องจูดจูดอันนั้นก่อนให้มันเป็นอันนั้น
คองว่าสิได้กินเห็ดปวกว่าน้ำฝนบ่อยู่โอ้ยเบิ่งเห็ดเด้ออกสนั่นหวั่นไหวบ่จักเห็ดปวกเห็ดละโงก
ดำๆ
ท่านท่านอ๋อท่านเนี่ย
มันออกแล้วเจ้าขี้ฮ้อนเมียดอกบ่จักเห็ดจักฮอน
ยัง ท่านออก
ไปเบิ่งแหน่เขาขายนำทางน่ะชุดเล็ง
แต่เขาซื้อทางอื่นมา
แม่นบ่
หน่อย
ทางนี้ยัง
ท่านออก
อืมโอ
บ่ออกเนาะเดือนเจ็ด
เขาถ้าออกลูกที่ได้ลูกกันต้นหามาแล้วขนาดนี้เอ็ดปกกันหน่อยลุงได้ก่อนในธนบัตรนี่
้ เออ เออ
เดือนเจ็ดมันออกทางนี้
ใช่
เออๆๆวานนี้เพิ่นหาหน่อไม้ ให้วานนี่แม่ตู้ว่าบ่เปิดแล้วว่าข้อยเอาเมือหมกกินแต่คืนนี่
นี่ก็ได้เฮ็ดเพิงมากก็พอท่านได้ได้ทำเนี่ยคุณดูให้ได้ก่อนในเพิง
ได้ ได้จักดอกเห็ดเผิ้งหยังเจ้าได้น่ะ
เฮ็ดเพิงก็จะข้าวเหนียว
แบบใดข้าวจ้าวข้าวเหนียวบัดนี้
บ่รู้
เอาข้าวเจ้านะข้าวเจ้ามันสีดอกใหญ่ขาวๆแบบนั้นน่ะ
โอ้เห็ดเผิ้งขาว
ถ้าข้าวเหนียวมันสี
เห็ดเผิ้งขาวบ้านเรา
อันนึงเพิงขาวน่ะ
มันเป็นหมู่เด้อห่า
เพิ่นเอิ้น
ถ้าไอ้เพิงไอ้เพิงข้าวเหนียวก็สีแบบออกแบบสีดำนิดนึงอ่ะมันก็สีทั้งทั้งลุ่มพื้นนั่นก็สีขาว
อื ม ทั้งขาวดำโอ้บ้านแม่เอิ้นเห็ดเผิ้งรวมเห็ดเผิ้งคันเห็ดเผิ้งดงก็อยู่ในป่าในดงดอกใหญ่
ทั้งดอกอ่ะ
แม่นดอกใหญ่ๆดำๆ
นี่ ดูไอ้เพิง
ๆคันได้หลาย
หั้น
เพิง
แล้วอย่าลืมแม่เด้อ
ทั้งบ้านไอ้เพิงกับเจ้ากับเพิงกันเหนียวเหิน
เออทางบ้านใต้น่ะบ่
เนาะ
อื โอ้ยแซ่บได้เห็ดเผิ่งเห็ดอันนี้
แต่ ได้ดอกแต่ได้เป็นสิบแปดดอกกว่านั้นมันดอกดอกดอกเพิ่งกระจานดอกใหญ่เนาะ
มันก็เพาะอ้อไอ้ได้เราอ้อกินแต่เช้าพุ่นติ
จำแหละ เช้าแล้ว
เออ
ย่อมาแล้วมากินกินมาเช้า
โอ้ยชมบ่ดี
บ่ได้กินข้าวเช้าแล้วนี่
เออเพิ่นเยาะให้ได้ค่ายังบ่ลุกกิน
เออถ้าได้กินข้าวเช้าแล้วมันมาบ่ได้กินบ่กินซ้ำมา
อืมเอาห่านอันนี้ก็ม้างออกซะเอาฝากระจาดมาใส่พี่เลยม้างออกให้มันเปแล้วก็หาไปสั่งมาปลูก อืมให้มันได้กินได้หย่ำหมักถั่วหมักแตง
หาเฮ็ดพอเนี่ยเห็นเขาได้อยู่พอก็เฮ็ดพอก็ได้อยู่เฮ็ดพอเขาหา
อื
มันก็หาได้อยู่เฮ็ดพอเนี่ย
ม หาเด้อฝนเด้อเห็ดออกเห็ดเพาะ เห็ดเพาะกำลังออก
แต่ว่าแต่เฮ็ดพอเนี่ยมันออกก็สิออก
โดย
เป็นดอกตอนออกหลาย
อืม
กำลังเริ่มออกเด้เห็นเขาได้มาดอกเขา
ผู้แม่ไปทางเมืองพะลานผู้มื้อนั้นแม่ก็ซื้อมากินมื้อนะแต่ว่าบ่ได้ไปวานนี่มื้อนี้ก็ เบิ่งจักโมงมื้อนี้บางทีก็อาจสิไปแม่ก็ สงสัยมันอุกใจก็เลยอยู่วานนี่ว่าสิรอคอยเจ้ามาหั้นแหละ ไปสามารถอยู่นำกันก็ดีแล้วแม่ก็เห็นซี้ก็ดีแหละเนาะ
โดย
อ่ามาเนาะอยู่นำกันพากันเฮ็ดกันหาได้เฮ้ยบาดนี้อย่าไปปะกันได้อี
โดย โดย
โดย
ตนท้องใสได้มันมาอยู่นำเจ้าได้นี่ ไปปะมันก็บ่จักความอยู่แล้วเนาะ
ไปก็ สิไปก็ให้รวยข้อยก็พอแล้วอ่า
เออ คันทุกข์คือข่อยนี่บ่ต้องเอาเอาข่อยนี่เนาะเอออ่าเราว่าคันไปหาผู้ใหม่ก็ให้รวยกว่าข่อยเราว่า
เนาะ ดีข้อยก็พอแล้ว
เออ
จะได้แหละ ใหญ่เขาตีอีแล้ว
ไป เอ้ยใหญ่กว่าตี
เออเขาตีมาหน้าตา
บ่วิดดอก
เออ
โป้ได้เพิ่มมาทางนี้บ่เล่ากันได้อบัดนี้
เอาก็เอามาปัวแล้วเมียโตเขาตีเนาะ
อืม
เอาตามตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคันว่าจั่งใดก็พากันอยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนามีหยังก็พากันหากินคือเคยซุเจ้าอยู่ผ่านมาหั้นแหละ
โดย
อ่าคันไปหาเงินแต่เมียแล้วก็มันก็บ่จบบ่งามจักหน่อยก็ มันสิบ่ดีอืมแนวสิ่งที่บ่ดีแล้วบ่อยากให้มันเกิดขึ้นอายบ้านอายเมืองเพิ่น
โดย
อายพ่ออายแม่ เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นเบิ่งเรา
โดย
อืมอย่าไปเฮ็ดอืมพากันมาแล้วก็พากันไปออกไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเราชาวไร่ชาวนา แล้วไร่แล้วนาจั่งชอกหาเวียกหางานเฮ็ดนำใกล้บ้านใกล้เรือนนี้
โดย
จั่งได้อยู่นำครอบนำครัวลูกเต้าก็ยังน้อยอยู่อย่าไปปะเขาได้ฝนเอ้ยบาดนี้
โดย
คือทองใสมันก็มาอยู่นำเจ้าแล้วสิไปไสมันก็คันมันบ่ฮักมันก็ บ่มาอยู่นำแล้วมาเลี้ยงแม่เฒ่าก็แต่ดนก็ได้ เนาะแนวใดมันเฮ็ดบ่ถูกก็บอกกันเอาอืมไป
โทรนำดอกป้า
แม่นอยู่อืม
โทรนำซั่นนะแต่ว่านี่ยังมีโทรนำตอนแรกยังโทรนำสอง
อืม แม่น แม่นอยู่ว่าเจ้าไปหาเงินก็ได้อันนี้ก็ได้ก็แม่นแต่มัน <coughs> ไปผู้เดียวแล้วมันบ่คักอืม มันเป็นอันบ่คักใจหั้นแหละทองใสมันก็คิดฮอดเนาะ อืม ไปซะแม่ก็แวะมาเห็นเจ้ามาแบบซี้ก็ดีใจแหละเดี๋ยวแม่ก็สิไปเวียกบัดนี้คันมื้อหน้าพู้นแหละมีหยังแม่สิแวะมาใหม่เด้อได้เฮ็ด
โดย
โดย
หลายๆจั่งสิแวะมาบัดนี้
โดย
โดย
อ่าโอ๊ย
แต่บ่บ่ได้สิพอเฮ็ดหลายเนาะ
ฮะ อันได้เฮ็ดแล้วมาเอาเด้อแม่บุญเอ้ยเด้อ
โดยโดยทางบอกดอก
เออไปซะเดี๋ยวมื้อหน้าพี่น้องสิแวะมาใหม่มื้อนี้ไปก่อนเอาสำบายดี
โดย
โดยสบายดี
เด้ อ
โดย สบายดี
เนาะ